Leaders and senior officials of ASEAN, or the Association of Southeast Asian Nations, are heading to Jakarta for their annual summit this week.
รัฐบาลและสภาผู้แทนราษฎรอินโดนีเซียมีมติ เห็นชอบร่วมกันในการให้สัตยาบันต่อ ความตกลงว่าด้วยการต่อต้านการก่อการร้ายของอาเซียน
And to ensure their safety, thousands of military and police have
ห รือ เอ ซีซี ทีซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างชาติสมาชิกอาเซียน
security measures over the weekend. The Presidential Security Squad, Indonesian
ในการรับมือกับ ภัยคุกคามจากการก่อการร้าย ทั้งในระดับภูมิภาค
forces and military and police
และระดับ โลกและจะมีการผ่านร่างกฎหมายเพื่อรับรองความตกลงดังกล่าว
helping secure the city. Hosting the eighteenth ASEAN Summit is seen as an honour here,
ในสัปดาห์หน้า ความตกลงว่าด้วยการต่อต้านการก่อการร้ายนี้จะช่วยให้ชาติต่างๆในอาเซียนมีความร่วมมือในด้านการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับคดีก่อการร้ายรวมทั้งการส่งผู้ร้ายข้ามแดนอย่างใกล้ชิดมากขึ้นโดยในขณะนี้มีชาติสมาชิกอาเซียนที่ให้สัตยาบันต่อความตกลงดังกล่าวแล้วหกประเทศได้แก่บรูไนกัมพูชาสิงคโปร์ฟิลิปปินส์เวียดนามและไทย
so
Vietnamese journalists.
ศาลเวียดนามสั่งจำคุกผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในขบวนการลักลอบค้ามนุษย์ข้ามชาติจำนวน ยี่สิบเก้า คน เป็นเวลาตั้งแต่ สิบ เดือนถึง ยี่สิบสอง ปี หลังจากการพิจารณาคดีที่ยาวนานกว่า หนึ่ง สัปดาห์ โดยการสอบสวนพบว่าขบวนการดังกล่าวจะบังคับนำเด็กสาววัยตั้งแต่ สิบสาม ถึง สิบสี่ ปี ไปขายบริการในเมืองลาวไกซึ่งเป็นเขตชายแดนระหว่างเวียดนามและจีน ก่อนจะนำเด็กสาวเหล่านี้ลักลอบเข้าไปขายบริการในจีนต่อไป โดยนับตั้งแต่ขบวนการดังกล่าวเริ่มต้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้ล่อลวงเด็กและหญิงสาวไปขายบริการแล้วถึง สิบเจ็ด ราย ก่อนจะถูกจับกุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กระทรวงสวัสดิการสังคมของเวียดนามเปิดเผยว่าในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีเด็กและสตรีถูกล่อลวงไปขายแรงงานและขายบริการทางเพศอย่างน้อย สามพัน คน โดยมีจุดหมายปลายทางส่วนใหญ่อยู่ในประเทศจีน ยุโรปตะวันตก ตะวันออกกลาง รวมทั้งประเทศในอาเซียนอย่างไทยประธานสมาคมผู้ผลิตยางพาราของกัมพูชาเปิดเผยว่ายอดการผลิตยางพาราในประเทศของต้นปีนี้สูงกว่าในปลายปีที่ผ่านมาถึงร้อยละยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นผลมาจากราคายางที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงปีที่ผ่านมา โดยราคายางพาราคุณภาพสูงล่าสุดในเดือนนี้อยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน ในขณะที่ราคายางในปีที่ผ่านมาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อตันเท่านั้น นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์ของกัมพูชายังรายงานว่ายอดการส่งออกยางพาราในปีที่ผ่านมามีมูลค่ากว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้นกว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงร้อยละห้าสิบห้า โดยตลาดส่งออกขนาดใหญ่ของกัมพูชาคือสิงคโปร์ มาเลเซีย และจีน